คลิปสรุปบทเรียน รายวิชาดนตรีไทย เรื่องความเป็นมาของดนตรีไทย ให้เสียงภาษาอีสานโดย ครูหนุ่ยสองสอง นับตั้งแต่ชาวไทยได้มาตั้งถิ่นฐานในแหลมอินโดจีน และได้ก่อตั้งราชอาณาจักรไทยขึ้น จึงเป็นการเริ่มต้นแห่งยุคประวัติศาสตร์ของชาติไทย โดยปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษร กล่าวไว้ว่า เมื่อไทยได้สถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นแล้วนั้น หลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้ประดิษฐ์คิดค้นตัวอักษรไทยขึ้นใช้ กะมีการจารึกบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ในเรื่องของดนตรีไทย เป็นแบบเป็นแผนมา โดยการจารึกไว้ที่หลักศิลาจารึก หนังสือวรรณคดี หรือเอกสารทางประวัติศาสตร์ต่างๆ จึงสามารถเป็นหลักฐานพิจารณาได้ว่า ดนตรีไทยมีความเป็นมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นต้นมาตราบเท่าถึงปัจจุบันนี้ ถ้านักเรียนมีคำถามหลังจากฟังบรรยายเรื่องนี้แล้ว ให้นักเรียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวครูหนุ่ยจะสรรหาคำตอบมาให้นักเรียนในภายหลัง ขอบคุณและสวัสดีสุผู้สุคนครับผม